Land of N กลับมาแล้ว
같은 너의 그 입술이 바다 같은 너의 그 입술이 내겐 어떤 별보다 이쁘지. 너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 Can you be my la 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 la
สวัสดีนะคะ vlog นี้นะคะนะจะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบคอลเลกชันใหม่ของ Land of N นะคะคอลเลกชันที่สองนะคะผมซึ่งรอบนี้เรากลับมาแบบยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ที่ว่าคือใหญ่ขึ้นกว่าคอลเลกชันแรก เพราะคอลเลกชันแรกนะคะมีแค่สองไอเทมเท่านั้นเองตราเสื้อคาร์ดิแกนตัวนี้นะคะผมกับน้องเป๋า ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่อุดหนุนตอนนี้ทั้ง สอง ชิ้นนี้โซเอาไปแล้วนะคะ เรากลับมารอบนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเพราะเรามีทั้งหมด ห้า ไอเทมด้วยกันเสื้อเชิ้ตพิมพ์ลายกางเกงขายาว กระเป๋าสะพาย เสื้อยืดปักเพชรลายตา และไอเทมสุดท้ายนะคะนะกรี๊ดมาก เพราะมันจะเป็นไอเทมที่นักออกแบบมาจากนะอยากใช้มากจริงๆนั่นก็คือกระเป๋าใส่เครื่องสำอางค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันผ่านกระบวนการการออกแบบมายังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังด้วยในมุมของดีไซเนอร์ วันนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยนะคะเพราะนัทอะรับหลายหน้าที่มากดีไซเนอร์นางแบบโปรดิวเซอร์แม่ค้าแม่บ้านไปเรื่อย และในการถ่ายแบบของนัทวันนี้นะต้องเปลี่ยนทั้งหมดสี่ลุคด้วยกันเดี๋ยวไปดูลุคแรกกันเลยดีกว่า ลุคแรกที่เราจะแต่งนะคะ ก็คือจะเป็นเสื้อยืดตัวนี้เป็นลายตานะคะ เป็นแบบ signature ของ Land of N เลย แต่ว่ารอบนี้เราทำมามันเป็นแบบปักคริสตัลนะคะผมความกระเทยเนาะมันคู่อะไร bling bling ไหนเปลี่ยนชุดแป๊บนึง ตราและนี่คือลุคแรกของเรานะคะ เสื้อตัวนี้นะออกแบบมาให้มันสามารถที่จะใส่ง่ายๆ วันสบายๆหรือจะใส่ไปทำงานแล้วก็คลุมกับ blazer ก็ได้ เดี๋ยวไปดูหน้าเซตกันดีกว่า ในการถ่ายแบบวันนี้นะน่าจะพยายามให้ทุกคนเห็นว่ามันสามารถใส่ได้ง่ายแล้วก็หลายลุคจริงๆนะคะ
너에게로 이어지는 기분이 Can you be my la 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 Can you be my la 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 la
รูปต่อมานะคะ เราจะอยากให้ภาพมันมีชีวิตขึ้นเดี๋ยวเราจะมีการเอาลมเข้ามาช่วย
Can you be my la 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 Can you be my la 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 Can you be my la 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 la
ไอเทมแรกนะคะก็จะเป็นเสื้อ T-shirt นะคะ Eye on You Crystal นั่นเองค่ะ โจทย์ในการทำเสื้อตัวนี้นะมีความรู้สึกว่าคนเรียกร้องให้นัททำเสื้อยืดเยอะมาก นัทก็เลยตัดสินใจทำเสื้อยืดออกมาเนาะแต่นัทสะบัดแปรงทำเสื้อยืดทั้งทีมมันจะเป็นเสื้อยืดลายตาพิมพ์เฉยๆมันก็ basic ไปนัทก็เลยอยากจะได้ไอเทมที่มันใส่ง่ายที่สุดแต่เพิ่มกิมมิคให้มันมีความเป็นตัวนัทมากขึ้น ก็เลยตัดสินใจว่าแทนที่เราจะพิมพ์ลายตาเฉยๆเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นการปักคริสตัลแทนเนี่ยคือนัทมากเลยมันมีความเป็นเหมือนจะเรียบเหมือนจะง่ายแต่มีกิมมิคนะจ๊ะในการทำเสื้อคริสตัลตัวนี้นะคะเหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆคือมี detail ซ่อนอยู่นั้นในการแก้ตัวคริสตัลที่มันติดบนเสื้อนะคะถึงสี่รอบด้วยกันครั้งแรกเราอยากประหยัดทุนนะเนาะนั่นก็ติดให้มันห่างๆหน่อยปรากฏมันไม่ปังอ่ะนะรู้สึกถ้านัทยังไม่อยากใส่อ่ะนะว่าคนที่จะซื้อก็คงไม่อยากใส่เหมือนกันเราก็เลยปรับให้มันแน่นขึ้นตอนแรกเราเลือกเกรดที่มันธรรมดาเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ขายในราคาแพงมากมันก็ไม่เงาอีกก็ยังไม่อยากใส่อ่ะ ก็เลยตัดสินใจเอาตัวคริสตัลแบบแพงเลยนะคะผม มันก็จะเงาแล้วก็วิบวับมาก กำไรน้อยหน่อย แต่ได้ความสะใจมากหน่อย นี่แหละนิสาสไตล์ ไอเทมนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสองสีด้วยกัน สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ส่วนไซส์เนี่ยนะก็ออกแบบมามีสองไซส์ ตัวที่นัทใส่อยู่จะเป็นไซส์ M และก็จะมีไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยนะคะ ที่นัทตัดสินใจทำไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะนัทอะส่วนตัวนะเป็นคนที่เวลาใส่เสื้อยืดเนี่ยนัทจะไม่ใส่เสื้อพอดีตัว <laughs> นัทจะเป็นคนชอบใส่แบบเสื้อโคร่งไปเลย มันใส่สบายแล้วมันก็ดูชิคดูน่ารักด้วย สีดำก็น่ารักมาก สีดำเนี่ยมันก็จะมีความแบบโดดเด่นของตัวเพชรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะกับตัว T-shirt Eye on You Crystal ที่นัทออกแบบนี้มาเนาะ แล้วก็มาในราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาท คิดผิดปะวะ น่าจะขายแพงกว่านี้นิดนึง เราเน้นสะใจอยู่แล้วนะคะ และนั้นก็ยังเอาใจแฟนคลับที่บอกว่าอุ๊ยอาจจะเป็นน้องเก๋ๆหรือว่าเป็นผู้ชายแท้ที่ดูอยู่แล้วอยากใส่บ้างเพชรมันจะดูวิบวับเกินเนาะ นี่เป็นแบบปักด้ายนะคะ ถ้าดูไกลๆมันก็เออเหมือนเป็นด้ายสีดำปักลูกตาเฉยๆ แต่ซี่ของด้ายนะคะนะก็ต้องเลือกหลายรอบมากว่าเราจะเอาการปักทะแยงปักไปทางเดียวกัน และตัวนี้มาในราคาที่ถูกกว่าการปักเพชรด้วยนะ ตัวละแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเองค่ะ
우리가 언제나 이렇게 좋을 수 있다면 뭐라도 다 하겠어. 너 입술이 내 볼에 도장을 남기면 난 멋있게 말하겠어. 너는 내 여자고 우린 이제 구름 위로 가. 매일 아침까지
อีกหนึ่งไอเทมนะคะก็คือกระเป๋านะคะ ตัวคลาสสิกตัวนี้น่ารักมาก และชิ้นที่สามนะคะตาดา อันนี้เป็น must have item ของคอลเลคชันนี้ก็คือเป็นกางเกงที่ทุกคนใส่แล้วจะดูผอมลง โจทย์ก็คือว่านะเราเป็นคนขาใหญ่แล้วก็ขาสั้นด้วยนั่นก็เลยออกแบบกางเกงที่ทำไงก็ได้ให้ใส่แล้วดูขายาวแล้วก็ดูขาเล็กอ่ะเดี๋ยวไปดูการถ่ายแบบเซตนี้กัน
Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 la? 너와 있고 싶어 오늘 밤이 다가도록. Yeah, 뭐
ซึ่งเซตนี้นะคะเราจะถ่ายรูปผ่านกระจกกันมันจะออกมาเท่มาก เดี๋ยวไปดูกัน
도 돼 노을이 지도록. Yeah. 넌 너무 예뻐 yeah.
ตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งหนึ่งของการถ่าย lookbook แล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จละพร้อมพร้อมพร้อม ตาดา
오늘은 하루 종일 옆에 있어줘.
ขอกรีดนิดนึงนะคะให้กับ กระเป๋าใบนี้คอลเลกชันสองนี้นะคะ มีจุดเริ่มต้นไอเทมชิ้นแรกเลยอะคือมาจากกระเป๋าใบนี้ พอนะจะต้องออกแบบกระเป๋าให้คอลเลกชันที่สองเนี่ยนะคะนะก็ต้องมานั่งนึกว่าเราจะทำกระเป๋ายังไงดีออกแบบยังไงดีนะก็เลยพยายามที่จะออกแบบกระเป๋าในจินตนาการที่นะอยากถืออะมันก็เริ่มจากนั่งโง่ๆงงๆแล้วก็สเก็ตไปเรื่อยทรงนั้นทรงนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายวาดไปวาดมา มันก็ออกมาเป็นทรงคล้ายๆกับถุงสเก็ตออกมาเยอะมากจนสุดท้ายนะมีความรู้สึกว่าน่าชอบกระเป๋าทรงเนี้ยที่มันเป็นเหมือนถุงๆอะแต่น่าอยากจะเพิ่มกิมมิคด้วยการเปลี่ยน material ให้มันมีความสนุกขึ้น ดูซนๆขึ้น ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคนจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่นัทก็คิดว่าน่าจะโดนใจ ตอนนั้นออกแบบมาเสร็จนะกรี๊ดมากเลยอ่ะ เพราะมันเป็นการ combination กันของตัว material ที่มันเป็นพลาสติกกับตัวหนังอ่ะ กระเป๋าตัวนี้นั้นมีความรู้สึกว่ามันกวนตีนนะขอใช้คำนี้ ตัวตาที่มันเป็น signature ของ Land of N อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาบวกกับพอมันมี fringe ที่มันเป็นหนังตรงเนี้ยเหมือนเป็นหน้าม้า มันน่ารักอ่ะนึกออกป่ะ fringe เนี้ยมันมีการปรับหลายรอบมาก ครั้งแรกมันมาเต๋อแล้วนะรู้สึกเหมือนคนกวนตีนมากเหยียบลงมาให้มันแบบปลกๆตาหน่อยไม่ว่าจะเป็น detail อย่างการปั๊ม Land of N นะคะไว้ตรงฐานของกระเป๋า หรือตัวสายนะคะที่นักออกแบบให้มันเนี่ยสามารถใช้ functional ในการแบบสะพายได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการถือการคล้องแขน หรือว่าจะการสะพายไหล่หรือว่า cross body หลังจากกระเป๋าใบแรกขายหมดไปนะคะ ก็มี feedback ต่างๆ ทั้งข้อดีข้อเสียนั้นก็นำมาปรับใช้ในการออกแบบเนาะรุ่น สอง นี้ก็หวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนแล้วก็ได้ใช้งานจริง ๆ นะคะ ตอนจะใช้เป็นพลาสติกก็แอบคิดมากนะ เพราะว่าน้ำมันน่ารักมากเลยกับการใช้กระเป๋าที่มันเป็น material พลาสติก แต่ว่าอาจจะเหนื่อยคนใช้นิดนึงตรงที่จะต้องนึกแล้วว่าวันนั้นอะเราจะใส่อะไรลงไปบ้าง เช่นถุงยงถุงยางอะไรอย่างเงี้ยใบนี้นะคะก็มาในราคาที่น่ารักกว่ารอบที่แล้วด้วยนะคะ อยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เพราะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้น ฝากเจ้ากระเป๋าใบนี้ไว้ด้วยนะคะ
La da. Can you be my la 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 la? Can you be my la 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 da?
ทาดาอีกหนึ่งชิ้นโปรดในคอลเลกชันนี้นะคะ เหมือนจะโปรดทุกชิ้น <laughs> คือตัวนี้มันล้อมาจากคาร์ดิแกนที่ขายดีมากจากคอลเลกชันที่แล้ว แต่นั้นมีความรู้สึกว่าบางคนบอกอยากใส่นะคะ แต่ว่ากลัวร้อน แล้วคนส่วนใหญ่ใส่อะไรกัน เออใส่เสื้อเชิ้ตเนาะ เพราะมันใส่ง่ายนัทก็เลยถอนนะคะ ดีไซน์ของการลาย knitting ตัวปริ้นตาที่มันเป็นปักเนี่ย ให้มันเป็นการพิมพ์อยู่บนเสื้อเชิ้ต ซึ่งน้องว่ามันน่ารักอะคอลเลกชันนี้นะมีความกบฏ มีความกวนตีนในการออกแบบมากๆเลยอะอย่างตัวกระเป๋าเมื่อกี้ก็มีการล้อหน้าม้ากับดวงตาเนาะ อันนี้ก็เป็นการหลอกความรู้สึกว่าเหมือนเราใส่เสื้อ knitting แต่มันไม่ใช่นะชอบการแต่งตัวสไตล์แบบเด็กออกฟอร์ดมากๆเลยที่มันจะเป็นเหมือนใส่เสื้อเชิ้ตทับกับคาร์ดิแกนอีกทีนึง แต่พอเราอยู่ไทยอ่ะมันใส่ไม่ได้ ร้อนตายเหมือนตกนรก โดยการหลอกการปริ้นลายมา แล้วมันก็มาล้อกับตัวที่เราที่มันขายดีมากๆ ซึ่งนะว่าตัวนี้น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คน ซึ่งตัวนี้ความยากอยู่ตรง pattern ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องวางลายให้มัน matching กันพอดี ไม่งั้นมันก็จะดูขัดหูขัดตาเนาะ การปรับ pattern ตรงนี้นัทปรับเกิน เจ็ด รอบอะกว่าให้มันจะลงตัวให้มันพอดี แล้วจะบอกเลยว่าเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะใส่สบายมากนัทเลือกที่จะออกแบบให้มันเป็น feel แบบ oversize แต่ว่ามีกิมมิคแบบหน้าสั้นหลังยาว คือเราจะใส่ไม่สอดกางเกงก็ได้ หรือสอดกางเกงก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ตัวคาร์ดิแกนตัวนี้นะคะนะราคาเนี่ยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แต่พอมาเป็นเชิ้ต oversize ที่มันหลอกการพิมพ์ลายจากคาร์ดิแกนนะนะขายเพียงแค่ มันเหมือนได้ใส่ทั้งเชิ้ตทับคาร์ดิแกนไปด้วยในตัวนะ แต่มาในราคาที่มันเบากว่าเดิม ต้องงงเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตั้งราคาอะไรของคุณอะฝากด้วยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการถ่ายแบบวันนี้นะสำหรับ Land of N Collection สอง นะคะผมก่อนที่จะกลับบ้านขอเปลี่ยนกระเป๋าเครื่องสำอางแป๊บหนึ่งเพราะว่าในคอลเลกชันนี้มีอีกหนึ่ง item ก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางด้วย อันนี้เป็นการออกแบบที่สนอง need ตัวเองมากนั่นก็เลยบอกกับทางทีมว่านะอยากจะออกแบบของชิ้นหนึ่งที่เป็นของจำเป็นสำหรับนัทแล้วก็เชื่อว่าน่าจะจำเป็นสำหรับหลายคนก็คือกระเป๋าใส่เครื่องสำอางแบบพกพานะคะ มีการทะเลาะกับทีมงานด้วยนะ ตรงที่ตอนแรกทีมงานบอกว่าขอไซส์เล็กหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าแบบไซส์ใหญ่คงยากนะบอกไม่ยึดจากตัวเองค่ะ คนแบบพกเครื่องสำอางเยอะมาก ดังนั้นกระเป๋าใบนี้จะต้องใส่เครื่องสำอางได้จุกๆอ่ะดูนี่ทุกอย่างโยนโยนโกยโกยจะต้องใส่ได้หมด มันไม่ใช่แค่พกไปออฟฟิศกระเป๋าใบนี้มันจะต้องพกไปต่างจังหวัดได้ ใส่เครื่องสำอางไปต่างประเทศได้นี่ครบจบ และก็ต้องน่ารัก ตัวกระเป๋าเครื่องสำอางนี้นะคะ มันก็จะลิงก์กับตัว fringe bag เนาะก็คือมีรูปตานะคะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเรา cutting ด้วยเลเซอร์ด้วยนะคะ มันก็จะคมกริบมากๆเลย แล้วก็ตรงหูเนี่ยจะมีปั๊ม Land of N ด้วยนะคะ และการเย็บในรอบนี้ต้องบอกว่าแน่นหนาทนทานมาก แต่มาในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้มีกระเป๋าคู่ใจในการใส่เครื่องสำอางพกไปที่ต่างๆได้นะคะผมได้มาใหม่แล้ว ใครที่อยากได้ item ไหนจาก Land of N นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะผมอย่าลืมใส่ at ด้วยนะ หรือว่าจะเข้าไปดูรูป lookbook ที่เราถ่ายแบบกันไว้วันนี้นะคะ ที่ Instagram นี้ก็ได้ค่ะ ก็รอติดตามนะคะ Land of N มาถึง Collection สอง แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เคยสนับสนุนไว้นะคะ หวังว่ารอบนี้จะโซเอาเร็วๆแล้วนะ จะได้ออกแบบชิ้นใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะคะ ลาไปแล้วครับ บ๊ายบาย
พี่นายอันนี้กระเป๋าอะไรเนี่ย มีอะไรน้องเป็น
อยากโจ๊ก อันนี้ก็เป็น tote bag แบบง่ายๆ ที่มันมาคู่กันนักลงนักเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ถือไปโรงเรียนแล้วก็ใส่เครื่องเขียนน่ารักน่ารัก
แล้วหนูได้ไหม
มีขายค่ะ คู่นี้แค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็น canvas สีดำแล้วก็นี่เป็นปักชื่อ
ขอได้ไหม
Land of N
ขอได้ไหม มีปักชื่อหนูไหม ปักชื่อหนูเอง
ไม่มีมีปัก Land of N ถ้าอยากได้กดแชร์นะคะ แล้วคอมเมนต์ด้วยว่าคอลเลคชันนี้น่ารักยังไงนะคะ คอมเมนต์ไหนโดนใจนะแจกเซตนี้ไปเลย ห้า รางวัลด้วยกันนะคะก็ไปกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์สิยะ
อ่ะแล้วหนูอ่ะ
ไม่งั้นก็ซื้อเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ ได้สองใบ
เนี่ยหนูเอาใบนี้แหละจบจบพี่นายไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
หักจากเงินเดือน